ผมไปหาข้อมูลมานิดหน่อยเขาบอกว่า Android เนี่ยหุ่นไซบอร์กพวกนี้เอามาไว้ช่วง late game นะฮะ จะเป็นอะไรที่ดี ดีมากและง่ายมาก แต่ถ้าเป็นเอามาเริ่มต้นเกมเนี่ย จะเป็นอะไรที่โคตรโหด ไหวไหมวะ ประตูวาร์ปเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ ไม่ใช่ประตูวาร์ปสิฟิลเตอร์ มีอะไรพ่นออกมาให้ด้วย เพราะจริงๆผมยังไม่เคยเล่น Frozen เลย ไม่มีหินให้ตายเถอะพี่ หินแกรนิตอยู่นี่นะฮะ นอกนั้นน้ำแข็งหมดเลยใช่ไหม พวกเองไม่ต้องนอนอีก3วันใช่ไหม โอ้โห แบตใช้ ซิโนบา200กิโล200กิโลเลยเหรอ โอ้ เชี่ยเดี๋ยวนะแกนิ้วแล้ว ตู้ ปกติตู้พวกนี้จะมีเสื้อกันหนาว นั่นไงเสื้อกันหนาว อ้าว เสื้อกันหนาวอีกอะไรจะโชคดีไป